โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมกับช่องเดิมกับ map GEF นะครับ เป็น map ที่หลายคนก็อาจจะเคยเล่นกันบ้างแล้วนะครับผมแต่ก็อาจจะยังมีบางคนไม่เคยนะ ซึ่ง map นี้เนี่ยเป็น map ที่เราจะต้องไปตีกับไอตัวหัวที่มันชื่อว่าเจฟนะฮะ มันจะมาประมาณตอนมืดๆอะตอนเช้าก็มีบ้างนะแต่ตอนมืดมันจะมาแบบชุกชุมเลย ซึ่งอาวุธที่จะใช้ต่อกรกับมันก็น่าจะมีแค่ไม้เบสบอลกับชะแลงอะนะ แล้วก็ปืน โอ้โหพระอาทิตย์จะตกพอดีเลย เฮ้ย จะเอายังไงเดียเนี่ย ผมจะเล่นสัก15 นาทีแล้วกันทุกคนคลิปนี้ แต่ว่าพอตัดคลิปออกมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่กี่นาทีนะ ก็ผมจะเล่นสัก15 นาทีแล้วกัน เข้ามาในบ้านที่มีไอ้เจฟอยู่ นี่ไงทุกคนตัวไอ้เจฟปิดประตูก่อน วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห แล้วไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธ สู้กับมันยังไงอะ สู้กับมันยังไงอะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มีอาวุธเฮ้ยเดี๋ยว พี่ก็ใจะเย็นๆก่อนก็ได้ โอ้โห ตาเหลืองแสงมาแต่ไกล โอ้ เดี๋ยวสิเพื่อน มีอาวุธไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยอาวุธ จะเจอเจ็บบุกก็จะแตกเลยอะมันน่าจะมีอาวุธ เออไงไงแฉลง โอ้ มีค้อนด้วย เงิน แล้วก็แฉลงนะ โอเค ผมมีอาวุธแล้วผมไม่กลัวนะครับพี่ ไปละ มีอาวุธแล้วก็จริง แต่ผมว่าผมไม่กลัวทีเดียวเราอาจจะต้องรอให้ถึงตอนเช้านะครับ ก็ เฮ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ใครอยู่แถวนี้บ้าง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอเค โอเคหิวหิวตัวต้องรีบหิวก่อน เดี๋ยวตาย จะตายแล้ว โอเค โอเค เรารอดแล้ว เพื่อน เพื่อน ขออยู่ด้วย เพื่อน เพื่อน โอ้โห เพื่อนปิดไม้เลยเฮ้ย เรามีแฉลงนี่หว่า เราพังเข้าไปได้ เพื่อน เพื่อน ขออนุญาตนะเพื่อน ขออนุญาตเข้านะ ถึงจะเสียมันแรกหน่อยที่ต้องพังไม้เถอะ เดี๋ยวจะช่วยซ่อมให้แล้วกันมีค้อนอยู่ แล้วผมต้องเข้าไปในบ้านนี้ให้ได้นะ โอ้ยเพื่อนมันก็บุไปหนาจริงว่ะ โอเคเข้ามาได้ละ โอ้ยเพื่อนนี่ไงเจอแล้วตัวการ มันปิดไม้ล้อมบ้านเลยอะ่ะ มันเหมือนมันกลัวจะจัดนั่นน่ะ ตั้งโคมไฟแล้วสองโคม คราวนี้พอยังเพื่อน ตั้งโคมไฟแล้วสองโคมเนี่ย มาล้อมบ้านสักขนาดนี้ เฮ้ยแล้วตรงนี้มันอะไรนะเสากลางบ้านอ่ะแป๊บหนึ่ง เสริมเสากลางบ้านแป๊บหนึ่งเสามงคลปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสริมทำไมก็ไม่รู้ ไม้ไม่จำกัดอยู่แล้วทุกคน ผมเลยเสริม ตอนนี้เช้ายังเนี่ย ยังไม่เช้าหรอกมั้ง อ๋อ นี่ไง เราซูมดูได้จากตรงเสากลางบ้านนะ เราสามารถซูมดูได้แล้ว ใครแงะบ้านอยู่เนี่ย แป๊บนึง เจฟเหรอ โอเค ชัดเจนฮะ เจฟ แงะบ้าน มาดิ นี่ไง มาดิ มาดิ มาดิมึง มาสิมึง มาสิ ซ้อม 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 ซ้อมบ้าน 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 ต้องอยู่รอดให้ได้ในคืนนี้อะฮะ โอเค เช้าละ ทีนี้ทางออกอยู่ไหน โห แล้วเพื่อนคนนั้นมันหายไปไหนแล้วน่ะ ต้องเจาะเป็นทางเข้าทางออกเอาไว้ถูกไหม ต้องเจาะไว้ก่อน ต้องหาทางเจาะ แฉลงมันมีความสามารถในการแงะไม้ตีเจฟไปด้วย แงะเอาไว้เลย ปึ๊บ โอ้ยเพื่อนมันบุไว้กี่ชั้นวะเนี่ย หาทางออกไม่เจออะ เข้ามาทางไหน หนึ่งขอไปเอาตะเกียงก่อน คงไม่ได้ใช้แล้วแหละไป เดินทางกันต่อฮะ ออกได้หรือยังเนี่ย มันออกยากจังเลยเพื่อน โอ้โห บุกี่ชั้นวะเนี่ย โอเค ออกได้ละ ไหน มีอันไหนที่เราจะสร้างบ้านได้บ้างเอ่ย ที่ไหนเราจะสร้างบ้านได้บ้าง อ้าว เจอแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ซูเปอร์ใช่ไหมเนี่ย อาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคน มาก็นั่นแหละ โอ้ มีค้อนตรงนี้ มีค้อน มันมีแต่ค้อนวะเนี่ย โอ้ ไม้เบสบอลดีเลย มันจะได้มีอาวุธไปตีเจฟระยะไกลสักที แฉลงมันระยะใกล้กว่าไง ก็ยังไม่เจออยู่ดี อ๋อ ไอ้เพื่อนยังอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้ย เพื่อน ไม่มีอาวุธใช่ไหมเนี่ย ตีไป เอ้ย อย่าเพิ่งกิ้งไป ขอเงิน เงิน โอเค 7 บาทได้อยู่ ได้มา7 บาท นั่นทำไมบ้านมันเละขนาดนี้วะเนี่ย เจฟพังบ้านได้เหรอ โอ้ ไม่ใช่เจฟละ อะไรมันพังบ้านวะ แป๊บนึง ตอนนี้ต้องหาสมาคมก่อน อยู่ตรงนู้นหนึ่งเหรอ ถ้าผมขึ้นมาบนหลังคางี้แล้วผมสร้างบ้านไว้บนหลังคานี้ได้ไหม ไม่ได้ เพื่อนจะทำอะไรอะเพื่อน เพื่อนจะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ สร้างบ้านแยกเหรอ งั้นเราไปหาบ้านของตัวเองดีกว่า ทางตรงสมาคมนี้ก็ดีอยู่หรอก เนาะ โอเคผมทุกคนตอนนี้ผมได้บ้านแล้วนะ เป็นบ้านที่ผมได้ทำการสร้างไว้เอง ซึ่งตอนนี้โดนเจฟบุกแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้โห มารอบบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงตีก่อน ไม้เบสบอลมันตี ทะลุไม้ได้เลยทุกคนผมเลยเอามันมา ไหนเจฟมาดีเดี๋ยว มากันมีสีเพื่อน อันนี้ที่ผมอยู่ เป็นเหมือนจะเป็นไม้ที่แบบตั้งเป็นซุ้มอยู่นะ คือเพื่อนเขาสร้างไว้ไงแล้วผมเข้ามาอยู่ มานี่พี่เพื่อน ไหนอยู่ไหนอีกเจฟ เฮ้ยบ้านนี้นี่ปลอดภัยดีเลยเนี่ย โดไป อ๋อเพื่อนทำไมเพื่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมก็จะสร้างตรงนี้ต่อไปนะ ได้ดิเพื่อนมา มาดิเจ็บเจ็บเจ็บเหรอเพื่อนเจ็บเหรออะ เจ็บเหรอ เจ็บเหรอ เจ็บนี่อะเจ็บ ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคไม่มีละ อ้าวแล้วมีเจ็บตัวนึงโดนขัง โดนขังใช่ไหม มันโดนขังแหละ โหเจ็บโดนขัง น่าสงสารจังเลยเจ็บ น่าสงสารก็บ้าละ มา สร้างกันต่อปิดหลังคาให้แน่นหนา ไม่มีเจ็บตัวไหนกัดทะลุได้ โดยเฉพาะตัวนี้ มาสี่เรียบร้อยสองที เลี่ยง ต้องทำให้เหมือนจะไม่มีแสงออกใช่ไหม ไม่รู้เจ็บมันจะเห็นหรือเปล่าถ้าไม่มีแสงออกเลย ตรงนี้ปิดให้สนิทปึ๊บ ปึ๊บ ไหนที่มีแสงปิดหมดปิดหมดปึ๊บ ปิดให้หมดปิดให้หมดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บ ก็อิฐปิดไว้ มันเป็นไม้นี่หว่า ตอนนี้เราก็เหมือนจะเป็นก้อนไม้แล้วนะโอ้โห เป็นบ้านที่ ค่อนข้างปลอดภัยนะ ผมไม่ต้อง พังตรงนี้ออกไป ด้วยแฉลง มันจะต้องมีทางเข้าทางออกเอาไว้อะ ทางเข้าทางออกที่เจ็บมันเข้าไม่ได้แต่เราเข้าได้อะ ทำเป็นซุ้มประตู ซึ่งในวันที่3นี้ผมรอดผมจะอัปเกรดบ้านเอาไว้แล้วกัน อัปเกรดบ้าน ผมจะทำให้มันเป็นซุ้มประตูนะ คือเป็นซุ้มประตูที่คนสามารถเข้าได้แต่เจฟเข้าไม่ได้เอง คือซุ้มมันจะเล็กๆหน่อยอะให้คนรอด ส่วนไอ้พวกเจฟมันจะเข้าไม่ได้เพราะหัวมันใหญ่เกินมันจะติด โอเค นี่คือบ้านหลังแรกของเรา บ้านที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ต้องการเอาไม้นี่ออกอะ โอเค เอาไม้นี่ออกแล้ว ทีนี้ก็ทำซุ้มประตู ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาสองชั้นเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะเอาไม้ดักตีเจ็บได้นะ เอาไม้เบสบอลหัวเจ็บ เอามาสิ ตอนนี้ทำเป็นซุ้มประตูแบบนี้ น่าจะปลอดภัยแล้วนะทุกคน ผมว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว วันที่3ก็อัปเกรดบ้านอย่างเดียวนะฮะ บ้านนี้ค่อนข้างจะแคบเลย ทำเป็น ลูกศรเอาไว้ด้วยนะว่ามาที่บ้านหลังนี้ เผื่อผมตายผมจะได้ ไม่หลง ทางจะได้หาทางกลับบ้านเจอ อันนี้ไม่ใช่นะ โอเค ตอนนี้บ้านเราก็เริ่มจะสมบูรณ์แบบแล้วแหละ แค่เสริมความหนาเข้าไปชั้นหนึ่ง ขอทำประตูหนาสักหน่อยหนึ่ง ให้มั่นใจว่าไอ้พวกเจ็บมันเข้าไม่ได้ ไอ้พวกเจ็บมันก็ตัวใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่ามันเข้าได้แน่นอน ถ้ามีแค่นี้เข้าได้แน่นอน ต้องเสริมคานตรงนี้สักหน่อยหนึ่งอะ ให้หัวมันติด ตรงนี้ โอเค ตอนนี้คนก็จะเข้าได้แล้วนะ คนเข้าได้เหมือนเดิมนะ แต่เจ็บจะเข้าไม่ได้แล้ว มันก็สร้างให้แน่นหนาขึ้น อัปเกรด อัปเกรด โอเค เราสร้างบ้านกันเสร็จแล้วนะฮะ นี่ทำอะไรต่อก็ไม่รู้แล้วนะ ทำให้บ้านมันดูสวยขึ้นแล้วกัน โอเคไม่ทำนะขี้เกียจ มา นี้ก็รอมืดแล้วกันมาทดสอบบ้านใหม่ของเรากัน มันสามารถกันเจฟได้จริงหรือไม่นะฮะ มันจะเอาไม้เบสบอลเนี่ยหวดเจฟตรงหน้าต่างตรงนี้นะ ตกแล้วมาสิ ตอนนี้คนก็รอดยากนะฮะ รอดผ่านประตูเรา เจฟก็น่าจะเข้าไม่ได้ละ เหมือนถ้ำเลยอะ มันเหมือนถ้ำจริงนะ มาสิเจฟ รออยู่ เข้าไปรอข้างในเลย เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงมันก็จะมากันแล้วนะ ไอ้พวกเจฟ ไอ้พวกนี้มันไว ไวกันจริง ไอ้พวกเจฟอะเรามีตะเกียงอันหนึ่ง ตอนนี้บ้านเรามันก็แทบจะไม่มีร่องแล้วนะ มีตรงนี้ อัปเกรดอีกสักหน่อย โอเค ปิด ตึง ไม่รู้นี่ปิดปุ๊บ ปุ๊บ โอเค มันกลายเป็นก้อนไม้แล้วฮะ มองไม่เห็นแสงแล้ว จะมีแสงแวบๆเมื่อกี้ อ้าว มาแล้ว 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 เจ็บบุกแล้ว มาสิ จะได้รู้ว่า บ้านเราแข็งขนาดไหน มาเลย นี่ไง มีอีกไหม หมดแล้วฮะ โอ้โห บ้านเราโคตรสุดยอด แข็งแรงดีจริงๆ มากันเจฟได้ ปลอดภัยแล้วฮะ บ้านหลังนี้ ใครจะเล่นแบบนี้แล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับผม ก็คือก่อไม้ไว้ข้างนอกกันแหละ เพราะว่าในอนาคตผมจะขยายบ้านให้มันใหญ่ขึ้นด้วย จะเล่นไม่รู้ว่ากี่วันแล้วกัน โอ้ย เสียงไก่ ไหนเจฟอยู่ไหน ขึ้นมายืนอยู่บนบ้านเลยนี่แหละ ทำกรอบนี้ดีกว่า ทำทำไมก็ไม่รู้ว่าอยากทำไม่มีจะทำแล้ว บึ๊บ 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 โอเคฮะ ทำกรอบแล้ว เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันไม้ ไม่จำกัดไงก็เลยทำซะหน่อย มันจะเหมือนบ้านอยู่อย่างเงี้ยพอมองจากไกลๆก็ ตรงนี้มีบ้าน ทำเพื่อเลยเนี่ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เลยนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้วยไม่มีคอนเทนต์ทำแล้ว